บทสาธยายธรรม เรื่อง อุทุมพริกสูตร ตอนที่2อวสาน เรื่องที่สุดแห่งตบะ และการแสดงธรรมโปรดสันธานคฤหบดี ที่มา พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ปาติกวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาเห็นการชำระใจ เป็นยอดแห่งตบะ ในตอนที่แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสาธยายรายการแห่งการบำเพ็ญตบะของเหล่านิครนอย่างครบถ้วน และได้ทรงตั้งคำถามแก่นิโครธปริพาชกว่า การปฏิบัติเช่นนั้นบริบูรณ์แล้วหรือไม่ บัดนี้เมื่อนิโครธปริพาชกได้แต่นิ่งเงียบยอมรับโดยดุษฎีภาพ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงชี้ให้เห็นถึงอุปกิเลส10ประการ หรือมลทินที่ยังคงแฝงอยู่เบื้องหลังการบำเพ็ญตบะเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนนิโครธะ ผู้บำเพ็ญตบะบางคนแม้จะทรมานตนอย่างหนัก แต่เขากลับ 1. พอใจและยึดติดในตบะของตน 2. ยกตนข่มผู้อื่นด้วยตบะนั้น 3. มัวเมาในตบะนั้น 4. เมื่อได้รับลาภสักการะและสรรเสริญก็ยังยินดีติดใจ 5. ปรารถนาให้คนอื่นสักการะบูชาตน 6. โกรธเคืองเมื่อถูกติเตียนและผูกโกรธผู้ที่ติเตียนตน 7. เป็นผู้พูดมุสาโอ้อวดคุณที่ไม่มีในตน 8. เป็นผู้มีปัญญาตรามมืดบอดไม่เข้าใจในสัจธรรม พระองค์ทรงเปรียบเทียบว่าการบำเพ็ญตบะที่ยังมีอุปกิเลสเหล่านี้อยู่ ก็เป็นเพียงการปฏิบัติที่ไม่บริบูรณ์ แล้วการเหนื่อยบาปด้วยตบะที่บริสุทธิ์บริบูรณ์และถึงแก่นสารในอริยวินัยนี้เป็นอย่างไร พระองค์ตรัสว่า คือการที่ภิกษุบำเพ็ญตบะแล้ว ไม่พอใจไม่ยึดติดในตบะนั้น ไม่ยกตนข่มผู้อื่น ไม่มัวเมา เมื่อได้รับลาภสักการะก็ฉันด้วยปัญญาไม่ติดในรส และที่สำคัญที่สุดคือการบำเพ็ญตบะนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ศีลขันธ์สมาธิขันธ์และปัญญาขันธ์ จนกระทั่งสามารถทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ นี่คือที่สุดแห่งตบะ คือการทรมานตนเพื่อขัดเกลากิเลสไม่ใช่เพื่อสนองกิเลส เมื่อทรงแสดงธรรมจบแล้ว เหล่าปริพาชกที่นั่งอยู่ในที่นั้น ต่างก็นั่งนิ่งก้มหน้า ไม่สามารถโต้ตอบได้เลย เพราะพระองค์ได้ทรงทำลายวาทะของพวกเขา ด้วยพระธรรมเทศนาอันรุ่งเรือง ในขณะนั้นเอง สันธานคฤหบดี ผู้ซึ่งนั่งฟังอยู่ตลอดด้วยความเลื่อมใส ได้กราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์นัก เปรียบเหมือนทรงนำข้าพระองค์ผู้เป็นดั่งบุตรชายคนโต ออกมาจากหมู่ญาติที่ไม่ดี ซึ่งก็คือเหล่าปริพาชก แล้วนำไปมอบให้แก่หมู่ญาติที่ดี ซึ่งก็คือพระพุทธองค์และพระสงฆ์ จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงอนุปุพพิกกถา และอริยสัจสี่โปรดสันธานคฤหบดีโดยเฉพาะ เมื่อทรงแสดงธรรมจบลง สันธานคฤหบดีก็ได้บรรลุดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันบุคคลณที่นั้นเอง และได้ประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต ส่วนนิโครธปริพาชก ก็ได้กล่าวสรรเสริญพระธรรมเทศนาของพระองค์ และได้ถามถึงอุปถากของพระองค์ ซึ่งสันธานคฤหบดีก็ได้ประกาศตนเป็นอุปถาก และได้เชื้อเชิญให้นิโครธะหันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาต่อไป อุปมาที่หนึ่ง การอดอาหารเพื่อสุขภาพ กับการอดอาหารเพื่อประท้วง การบำเพ็ญตบะของนิครนเปรียบเสมือนการอดอาหารเพื่อประท้วง ซึ่งแม้จะทำให้ร่างกายลำบาก แต่ก็ยังเต็มไปด้วยกิเลสคือการโกรธเคือง ความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตน และความปรารถนาที่จะเอาชนะผู้อื่น ส่วนที่สุดแห่งตบะในอริยวินัย เปรียบเสมือนการอดอาหารเพื่อสุขภาพ หรือการทำ intermittent fasting การปฏิบัติที่รู้จักกันดีในปัจจุบัน โดยผู้ปฏิบัติทำด้วยปัญญา รู้ว่าตนกำลังทำไปเพื่ออะไร มีเป้าหมายคือการกำจัดของเสียคือกิเลส ออกจากร่างกายคือจิตใจ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี และมีอายุยืนยาว ซึ่งก็คือการบรรลุวิมุตตินั่นเอง เรื่องราวในอุทุมพริกสูตรนี้ จึงเป็นการชี้ให้เห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างการปฏิบัติที่ปราศจากปัญญา กับการปฏิบัติที่ประกอบด้วยปัญญาอย่างชัดเจน ในการสาธยายธรรมครั้งต่อไป เราจะศึกษาพระสูตรที่ว่าด้วย การอุบัติขึ้นของพระเจ้าจักรพรรดิและพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นความอัศจรรย์ของโลก เรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้ ปรากฏอยู่ในจักกวัตติสูตร ก็ขอให้โยมได้ติดตามสดับกันต่อไป ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพร ให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาในการบำเพ็ญเพียร ขอจงเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส ไม่ใช่เพื่อสนองกิเลสตน และจงมุ่งมั่นในการเจริญศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นที่สุดแห่งตบะที่แท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้